สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการปลุกพลังฮาคิราชันของซันจิพร้อมกับการอัปเกรดความสามารถจะทำให้ซันจิเขานั้นสามารถต่อสู้และเอาชนะอัศวินเทพได้เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่กาบานนั้นได้มีการบอกนะว่าฮาคิราชันเนี่ยมันคือพลังที่สามารถใช้ในการจัดการอัศวินเทพได้แล้วแบบนี้ เพราะฉะนั้นกาบานก็เลยบอกให้ลูฟี่และก็โซโลที่ไม่รู้ตัวมีฮาคิราชันเนี่ยพวกเขานั้นควบคุมพลังฮาคิราชันเพื่อใช้ในการจัดการอัศวินเทพใช่ไหมฮะ แล้วก็ตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาสามปีศาจแห่งกลุ่มหมวกฟางลูฟี่โซโลและก็ซันจิพวกเขานั้นก็จะเป็นคนที่ต่อสู้สามอันดับแรกของฝ่ายศัตรู ซึ่งลูฟี่นั้นต่อสู้กับหัวหน้าฝ่ายศัตรูโซโลนั้นต่อสู้กับนักดาบโลกอันดับสองส่วนซันจินี่ก็จะได้มีการต่อสู้กับอันดับสามตามลำดับใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าคู่ต่อสู้แล้วก็ศัตรูในภาคเอลบาฟมันคืออัศวินเทพที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นอมตะ ซึ่งการที่เจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าการเจอกับศัตรูที่เป็นอมตะและไม่สามารถชนะได้เนี่ย ต่อให้ซันจินั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนนั้นก็แทบจะไม่มีค่าอะไรเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มีโอกาสสูงมากที่เนื้อหาในภาคเอลบาฟซันจินั้นจะได้มีการปลุกความสามารถพลังฮาคิราชันเพื่อที่เขานั้นจะได้ใช้มันในการจัดการอัศวินเทพอะไรแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีคำพูดที่ได้มีการยืนยันจากอาจารย์โอดะว่าความสามารถและก็พลังของโซโลและก็ซันจิพวกเขาทั้งคู่นั้นมีความสามารถและก็พลังพอๆกัน เพราะฉะนั้นการที่โซโลนั้นปลุกพลังฮาคิราชันขึ้นมาได้ในภาคเอลบาฟเนี่ยนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดซันจิเขานั้นมีความสามารถและก็พลังเทียบเท่ากับโซโลนั่นก็หมายความว่าเขานะฮะอีกไม่นานก็ต้องปลุกความสามารถพลังฮาคิราชันขึ้นมาเหมือนกัน และการต่อสู้ในภาคเอลบาฟที่มันเหมือนจะเป็นการบังคับให้ใช้พลังฮาคิราชันในการต่อสู้เนี่ย มันก็ยิ่งเหมือนจะเป็นการยืนยันนะว่าซันจิเขานั้นจะต้องมีความสามารถฮาคิราชันที่มันตื่นขึ้นมาแน่ๆแหละแบบนี้ แต่ว่าการปลุกความสามารถพลังฮาคิราชันคงจะไม่ได้ง่ายได้และขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีประเด็นนะว่าการปลุกพลังฮาคิราชันเนี่ยมันก็จะเป็นการปลุกพลังขึ้นมาโดยที่เขานั้นไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งเหตุการณ์โดฟลามิงโกนั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ของเขาในวัยเด็กที่เขานั้นกำลังจะถูกเผาตายแล้วก็ปลุกพลังฮาคิราชันขึ้นมาใช่ไหมฮะ ส่วนทางด้านลูฟี่เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เอสเนี่ยกำลังจะตายแต่เขาเนี่ยก็ได้มีการตะโกนออกมาบอกให้หยุดอะไรแบบนี้ ส่วนทางด้านโซโลนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เขาได้เห็นยมทูตยอมเป็นราชานรกแล้วก็ต้องเอาชนะศัตรูใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นนะว่าการปลุกพลังฮาคิราชัน มันคือช่วงเวลาความเป็นความตายและก็ช่วงเวลาคับขันอะไรแบบนี้ และในช่วงเวลานั้นของคนนั้นเนี่ยต้องการจะทำอะไรสักอย่างและความต้องการนั้นมันก็เหมือนจะไปปลุกความสามารถพลังฮาคิราชันขึ้นมาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าส่วนการต่อสู้ในภาคเอลบาฟมันจะมีเหตุการณ์ช่วงเวลาความเป็นความตายของซันจิในตอนที่เขาในกำลังต่อสู้อัศวินเทพอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ซันจิเนี่ยกำลังจะแพ้ในภาคเอลบาฟเนี่ย มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขานั้นปลุกความสามารถและก็พลังฮาคิราชันขึ้นมาก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าก็ไม่แน่นะว่าเรื่องราวของซันจิมันอาจจะเหมือนเหตุการณ์ของโซโลนั่นคือเรื่องราวที่ว่าซันจิเขานั้นอยากเอาชนะศัตรูจะทำให้เขานะฮะปลุกพลังฮาคิราชันขึ้นมาพร้อมกับพลังใหม่ ซึ่งมันอาจจะเป็นความสามารถพลังเปลวไฟของเขา หรือมันอาจจะเป็นความสามารถร่างกายที่แข็งแกร่งของซันจิ ที่มันอาจจะมีความสามารถและก็พลังที่มันเพิ่มขึ้นหลังจากนี้ก็เป็นได้นะฮะ และก็เรื่องราวสุดท้ายที่ไม่น่าสนใจนี่คือซันจิเนี่ยอาจจะปลุกความสามารถพลังฮาคิราชันเหมือนกับลูฟี่ ซึ่งมันคือการที่ซันจิต้องการหยุดใครสักคนไม่ให้ถูกฆ่าและเขานั้นก็ปลุกพลังฮาคิราชันขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่พวกนามิและพวกโรบินพวกเขานั้นกำลังจะถูกฆ่าอะไรแบบนี้เนี่ย ในตอนนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่ซันจิเขานั้นจะปลุกความสามารถพลังฮาคิราชันเพื่อใช้ในการปกป้องพวกนามิอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ และก็แน่นอนนะว่าในตอนที่ความสามารถและก็พลังฮาคิราชันของซันจินั้นมันตื่นขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะมีท่าใหม่การโจมตีใหม่หรือแม้กระทั่งพลังความสามารถที่มันได้มีการอัปเกรดขึ้น เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดซันจิเขานั้นใช้พลังเปลวไฟบวกกับพลังฮาคิราชันพลังโจมตีจากลูกเตะของเขานั้นจะต้องพลังขนาดไหน และก็อย่างที่บอกไปนะว่าซันจินั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นพลังเปลวไฟร่างกายที่แข็งแกร่งบวกกับความสามารถฮาคิราชันที่ใช้เครื่องในการโจมตีเนี่ยในตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าลุ้นว่าซันจิเขานั้นจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขนาดไหนในช่วงเวลานั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าซันจิในภาคเอลบาฟเนี่ยเขานั้นจะได้ปลุกความสามารถฮาคิราชันขึ้นมาหรือเปล่าละมันเนี่ยจะเป็นวิธีการแบบไหนที่ซันจินั้นได้มีการปลุกความสามารถฮาคิราชันขึ้นมานะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ